เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเอกกี้อยู่ที่อุทยานราชภัฏที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะอยู่ที่หัวหินนะคะก็ตอนนี้นี่ค่ะอยู่มุมนู้นนะคะเดี๋ยวเรานะคะขับรถกันมาแล้ว เราก็เข้ามาในตัวอุทยานนะคะซึ่งที่นี่ก็จะมีในส่วนของรถรับส่งนะคะ นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปนะคะโอเคค่ะ แล้วนี่นะคะก็กำลังที่จะมาขึ้นรถนะฮะสำหรับ การเดินทางในครั้งนี้นะฮะมีเจ้าหน้าที่พาไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปนะคะ สำหรับตอนที่เราลงรถเข้ามาแล้วนะคะเราก็พา พี่ๆทุกคนเดินไปเรื่อยๆค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกของเอกกี้เลยนะที่ได้มาที่ อุทยานราชภัฏที่นี่นะคะ พอลงมาปุ๊บเจ้าหน้าที่ที่ลงมาเขาก็จะพาเรามานี่ค่ะ พอด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ รายละเอียดต่างๆด้านนู้นนะคะเดี๋ยวเราไปบอกทุกคนว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับ รูปแรกนะคะเป็น อ๋อพ่อขุนรามคำแหงค่ะ ต่อมาก็เป็นพระนเรศวรนะคะต่อมาเป็นพระนารายณ์ค่ะ ต่อมาเป็นพระเจ้าตากสินนะฮะแล้วก็พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1ค่ะแล้วก็ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็สมเด็จพระ
สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะจะเดินตรงเข้ามาได้เลยค่ะ
จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะคะด้านในค่ะทุกคน
ลงมาลงน้ำเยี่ยมชม
นะฮะอันนี้คือของแสดงต่างๆนะคะและตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าอุทยานราชภัฏที่
อุทยานราชภัฏของเราได้เลยนะคะ
หัวหินแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ใหญ่โตมากใหญ่แบบ ใหญ่สุดเลยนะคะ นี่นะคะก็มาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะทุกคนเดี๋ยวเรา ไปถ่ายรูปกันนะคะทุกคน นี่คือความสวยงามของบรรพบุรุษที่ ทุกๆคนคะนี่คือความสวยงามขององค์บรรพบุรุษที่ เป็นกษัตริย์ของประเทศไทยเรานะคะ เราต้องเคารพรักนะคะสถาบันกษัตริย์นะคะ นี่คือในส่วนของ ของใช้แล้วก็เอกสารการเขียนของ รัชกาลที่9นะคะ ตลอด70กว่าปีที่ พระองค์ท่านครองราชย์มานะคะ นี่ค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของโครงการของ พ่อต่างๆหญ้าแฝกนะฮะ ตอนนี้เอกกี้ก็ใช้ในส่วนของครีมหญ้าแฝกอยู่ด้วยนะฮะ ท่านก็ได้รับ รางวัลสดุดีต่างๆด้วยเจ้าค่ะ นะคะ คิดถึงจังเลยเจ้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟหัวลำโพง ไม่ใช่ค่ะ หัวหิน
หัวหิน
เล่นเองตบเองนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปที่ รถไฟหัวหินกันนะคะ
มาเร็วโชคดี เจ้าที่บอกปั๊บ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหัวหินที่นี่สถานีหัวหิน ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถเพื่อจอดเทียบชานเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารที่มาใช้บริการ